โอ๊ะป่อยหน่อยปะละที่นี่ก็คือตลาดโอ๊ะป่อยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เจ็ดโมงถึงบ่ายสอง
แนะนำให้หิ้วท้องมาแต่เช้า
ก็ที่เนี่ยมีแต่ของน่ากินเต็มไปหมดเลย แถมมาจากวัตถุดิบท้องถิ่นด้วยนะ ผัดไทยยังใส่ไข่เมื่อไหร่เธอจะใส่ใจจ๊ะ อะไรสิ
อาหารที่นี่เยอะมาก มีทั้งของคาวและของหวานจ้ะ
รสจืด รสแซ่บ รสนัว แต่ไม่ลดราคาจ๊ะ
แนะนำว่าก่อนมาทำใจเรื่องคนเยอะกันไว้นิดนึงนะ เดินเล่นกันสบายๆทำใจชิวๆ
ต่อคิวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้ว
โอะน้ำลายไหลละ ที่นี่เขามีพื้นที่นั่งทานอาหารกันแบบชิลๆ ตรงไหนก็ดูร่มรื่นไปหมดเลย กินไปชมธรรมชาติไป โอ้โห เพลิน ดูดูน่ากินไหม นี่ขนาดแค่โจ๊กกับขนมครกนะ และยังมีผัดไทยกับไก่อบโอ่งอีก โอ้โห และนี่ก็คือหน่วยเก็บจานเคลื่อนที่ นอกจากของกินก็ยังมีของฝากของทำมือให้เลือกช็อป อบอบอบโอ๊ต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 จี๊ดจี๊ดจี๊ดและนี่ก็คือเจ้าของที่
แซวมากกูงับแม่งเฮ้ย
มาแล้วก็ไป